ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายจิ๋มสิพาเฮ็ดซุปหน่อไม้ส้มค่ะพี่น้อง นี่นะหน่อไม้ส้มงามงามนะ ขาวอัวจัวอยู่ ใส่หัวหอยค่ะพี่น้องค่ะ ซุปหน่อไม้ส้มใส่หัวหอยค่ะ อันนี้เป็นพริกกับหอมแดง สิเอาไปคั่วค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวจึงสิไปเก็บผักแป้นค่ะพี่น้อง เก็บผักแป้นมาใส่ค่ะ ข้าวกับพ่อใส่พี่น้อง ยายจิ๋มสิใส่ข้าวกันค่ะ ใส่ข้าวพี่น้อง คนให้มันทั่วๆค่ะ มันจั่งบ่เป็นหนัง คันเฮาคนบ่ทั่วมันสิเป็นหนังพี่น้อง เวลาเฮาไปกินมันบ่แซ่บ มันแฉะ ได้แล้วพี่น้อง เฮาสิมาตัดไอ้ผักแป้นกันค่ะพี่น้องค่ะ เอาไปใส่ซุปหน่อไม้ส้มกับกินกับค่ะ พวกเนี้ยผักแป้นยายจิ๋มงามงาม อ่ะ ได้แล้วค่ะพี่น้อง ไปซุปหน่อไม้ส้มกันค่ะ ต้มยายจิ๋มต้มแล้วค่ะ ต้มแล้วก็มาล้างค่ะพี่น้อง บีบน้ำออก เดี๋ยวเราสิไปต้มหอยกันค่ะ ลวกหอยค่ะพี่น้อง แล้วเราก็สิไปตำใส่หน่อไม้ส้มค่ะ ผักแป้นค่ะ ยายจิ๋มสิมาหั่นไว้ค่ะ ไว้ถ้าใส่ อันนี้แม่นหอมเปรย์ค่ะพี่น้อง ก็สิมาหั่นใส่กันค่ะ เดี๋ยวค่ะพี่น้อง พริกกับกะทิหอมแดงค่ะ เดี๋ยวเราสิไปตำเลยค่ะ ตำหอมตำพริกค่ะพี่น้อง เอาหน่อไม้ส้มลงค่ะพี่น้องค่ะ ตำหน่อไม้ส้มให้มันนวลกันค่ะ เฮาสิมาปรุงกันค่ะพี่น้อง ตำหน่อไม้ส้มแหลกแล้วค่ะ ใส่ปลาแดก ใส่สองช้อนกันค่ะพี่น้อง เพราะว่าหน่อไม้ส้มเฮามันก็เข้มอยู่แล้วเนาะ ชูรสค่ะพี่น้อง ตำเข้ากันก่อน ใส่หัวหอยเข้าไปค่ะพี่น้อง หัวหอยที่เฮาลวกไว้แล้ว ผักที่หั่นไว้ค่ะพี่น้องค่ะ มีผักแป้นกับผักไอ้ผักชีใบเลื่อยหรือว่าหอมเปรย์บ้านเฮาอะค่ะ ตำให้เข้ากันค่ะพี่น้องค่ะ ซิมเบิ่ง อ่ะไปแล้วล่ะพี่น้องไปกินนำกันค่ะ ลวกผักไส้พี่น้องไปกินกับ เข้ากันดีค่ะ พอละค่ะ สวัสดีค่ะแซ่บอีสานบ้านเฮามาแล้วพี่น้อง มา มื้อนี้ยายจิ๋มพามากิน ซุปหน่อไม้ส้มใส่หัวหอยพี่น้องค่ะ ใส่ใบผักแป้นบ้านเฮาพุ่นน่ะเบิ่งใบผักแป้นเนี่ยก็มางามโพดแท้ใส่ใบผักแป้นใส่ใบผักชีฝรั่งอ่ะข้าวเหนียวฮ้อนๆคือเก่าค่ะพี่น้อง ขาดบ่ได้ก็เรียกว่าผักไส้บ้านเฮาล่ะพี่น้อง เข้ากันดีขนาดนี้เนี่ย มาพี่น้องมา มาแซ่บๆนำยายจิ๋มค่ะ หัวหอยมีแต่หัวใหญ่ๆพี่น้องค่ะ หูดผักไส้พี่น้องมันบ่สะใจเอาช้อนซดเอาโลดเอาพี่น้องค่ะ เข้ากันดีค่ะขนาดซุปหน่อไม้ส้มกับลวกผักไส้ยายจิ๋มซดเอาอันหน่อไม้ส้มยายจิ๋มตำมุน ผักแป้นพี่น้อง อันนี้แม่นบักงงอยู่ แซ่บปะ มันไม่ได้ตอมแนวกินหรอก โหดผักไส้ค่ะ แซ่บคัก เฮ็ดง่ายๆค่ะพี่น้อง พี่น้องเอาไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อค่ะ เข้ากันดีค่ะขนาดพี่น้องเลย ลืมกินหมากงูเงี้ยว แซ่บคักพี่น้อง ตำหน่อไม้ส้มหัวหอย อ้าวพี่น้องมื้อนี้ก็ไว้แค่นี้ก็เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแซ่บอีสานบ้านเฮา เป็นกำลังใจให้ยายจิ๋มนำเด้อค่ะพี่น้อง ลาพี่ลาน้องไปก่อนค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนร่ำรวยค่ะ สวัสดีค่ะ